พามาเบิง อินทผลัมครับก้านดอกใหญ่ ช่อใหญ่ๆยาวๆครับนี่แหละ ช่อใหญ่ <coughs> หลังจากที่ผสมเกสร <coughs> ประมาณเดือนหนึ่งครับ ช่อใหญ่ๆยาวๆก็ได้ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเท่านี้แหละครับ จากสีทองฟาร์มนี่แหละ <coughs> ต้นใหญ่ๆงามๆก้านใหญ่ๆยาวๆช่อหนึ่งก็ใหญ่ครับ นี่คือช่อดอกเด้อครับ มีทุกต้นครับมีทุกต้น หลายพุ่นแล้วครับก้านดอกยาวจนหอดปลายพุ่นแล้วครับ <coughs> สูง สูงใหญ่ครับ ความยาวความใหญ่สิแตกต่างกันแต่ละปี พุ่นครับก้านดอกยาวจนหอดปลายพุ่นแล้วครับ ปุ๋ยขี้กระเดือนมันดีอีหลีครับมูลไส้เดือนเพิ่น จากสีทองฟาร์มเด้อครับเด้อ ซื้อหามาใส่ได้เด้อครับ อ้าวครับใหญ่งาม ช่อดอกก้านดอก